เฮ้ยอะ ทานทรมาน อุ้ยกูโดนฮิวบิลลี่แล้วชิปเป๋ง เฮ้ย <laughs> มันมาเฉยเลยมาจากตรงไหนเนี่ย มันล็อกเครื่องบ้ามันล็อกเครื่อง มันกำลังลาดตระเวนเครื่อง มุมนี้มันเลื่อยไม่โดนแน่ มาเลยมาเลยมาเลย มาปั่นเร็วปั่นเร็วสตีฟ มันจะมาเครื่องนี้เมื่อไหร่เราไม่รู้เราต้องปั่นไว้ให้ก่อนตั้งสติตั้งสติหมุนรอบๆเสียงหัวใจมายังยัง ยังไม่มาเฮ้ยเพื่อนล้ม นั่นแหละสวยงามอารามแท้ เฮ้ย โอ้ basement basement ยกเลื่อยยกเลื่อยไปแล้วครับ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อย่าเพิ่งกลับมา เออสวย ออก มันกลับมาเปล่า มันกลับมา กระโดดอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน สตีฟฮิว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  คอเดต คอเดตล้มแล้ว สตีฟไปปั่นไฟสตีฟเร็ว อุ้ยมันไม่เข็ดว่ะมันจะไปช่วยว่ะ นี่นายโดนไปแล้วนะ นายจะโดนอีกรอบไม่ได้ หรือนายมีแทงหลัง นายอยากจะใช้เหรอ มาจากทางไหนวะโอ้โอ้โอ้ไล่สตีฟ สตีฟแตก โอ้ช่วยยับยับเลยเนี่ยหิวแต้มจัด โอ้โหอดัมปั่นไฟเร็ว อย่าบูลลี่เรา เฮ้ยเขาโดนบูลลี่อ่ะโดนสองรอบแล้ว ว้าวอดัม โอ้โหโดนบูลลี่เลยตี้นี้โดนบูลลี่หนักๆเลย ให้มันมา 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 มาดิ ไฟมาแล้ว มันยัดไม้แล้วว่ะ เออ ไม่มีการสตันอย่ามาทำเปรี้ยว กูแตก กูแตก อ้า ว้าหมุน หมุน อ้าวู้ เออเออ ทำซ่านะทำซ่าสองแผ่นแล้วนะสองแผ่นแล้ว สองแผ่นแล้วไปไหนแล้ววะ ทำไมเครื่องมันไม่เสร็จเลย ไหนไหนไหน หาเครื่องก่อนหาเครื่องปั่น เพื่อนเล่นกันเนียนจัดๆอะตอนเนี้ย เพื่อนปั่นไฟ เดี๋ยวเราฮิวให้เดี๋ยวเราฮิวให้ โอเคไป ปั่นตรงนี้ปั่นตรงนี้ เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา มันไม่มามันไม่มา มันเล่ติดมันเล่ติดมันไล่เพื่อนอยู่อีกคนนึงเอาเลยปั่นให้เสร็จเลย สู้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 เราทำได้สู้สู้ เอาวะเอาวะ ไปโซนนั้นเครื่องอยู่นี่คอเด็ด ตอนนี้มีคนปั่นปะ ไม่มีอุ้ยตรงนี้วางไม้ไปแล้วด้วย สตีฟ น้องใบบุญ รอบที่เท่าไหร่แล้วนะน้องใบบุญรอบสองปะ วู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  วู้ แก ว้าย โอ้ หลังแหกแล้ว โฮลี่ฟาก อย่านะ เพื่อนปั่นให้เสร็จเลยปั่นตรงนั้นให้เสร็จ เออสวย อีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วโอ้โหสองเครื่องติดกันตรงนี้โดนเฝ้าแล้วว่ะ มีเครื่องอีกเครื่องอยู่ไกลๆไหมเนี่ย มันไม่ได้กระทืบเครื่องหรอ ดึง สวยฮิวเลยฮิวเลย ฮิวเลยฮิวเลย อ่ะปั่นเลยปั่นเลยก็ได้ ขอเด็ดตุยแล้ว ผมว่ามันมีบาร์บีคิว ไอ้ยาหลุมเกิดตรงนี้เลย โอเค ต้องดึงไปตรงแมสนี้ที่ยังมีไม้อยู่นะ ชีต ยังไม่โดน วางไม้โดนตีด้วยนะ โอ้โห ปิงเท่าไหร่เนี่ย ปิงเท่าไหร่ ปั่นไฟดิเพื่อน สักคนนึงให้มันเสร็จหน่อย Holy shit ปั่นเลย ปั่นหน่อย สักคนนึงอ่ะ ไม่รู้ว่าดำเขาทำอะไรนะ เขาไม่ยอมปั่นไฟ ว่าต้องไปหาเครื่องปั่นแล้วล่ะ อดัมฮิวหน่อย อะไรอะ อะไรฮิวดิ ทำอะไรอะ มีกุญแจเหรอ เออดำมีกุญแจดำมีกุญแจ อดัม ไอ้ถึงพอดีเลยวู้ <laughs> ขอบคุณอดัมครับขอบคุณอดัมมาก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  <laughs> โอ้ วีรบุรุษพันห้าคุณเป็นวีรบุรุษครับ คุณเป็นวีรบุรุษของผม คนอื่นก็ก็สู้ๆนะ <laughs> ขอโทษนะ โดนบูลลี่เลยอ่ะคนนี้เสียใจ